คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทย ก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม ครับมื้อนี้คนละไพ Channel นะครับขอนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาพบและสัมผัสกับสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะครับที่หลายคนหลายท่านนะครับก็มองข้ามเพิ่นไปนะครับเห็นเพิ่นเป็นแค่วัชพืชนะครับที่บ่มีประโยชน์เนาะพี่น้องนะครับ ครับแต่ที่จริงแล้วนะครับสมุนไพรชนิดนี้นะครับเพิ่นมีประโยชน์และสรรพคุณทางยามากมายนะครับที่ดีต่อร่างกายของมนุษย์นะครับพี่น้อง ครับก่อนสิไปชมคลิปนะครับก็ซอยเป็นแรงกำลังใจนะครับให้คนลาไพ่ Channel ด้วยพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของคนลาไพ่ Channel นะครับพี่น้อง ครับไปชมกันเลยครับว่ามื้อนี้เฮาสินำพาพ่อพี่น้องครับ ไปชมกับสมุนไพรไทยตัวใดนะครับ ไปชมกันเลยครับไป ครับนั่นก็คือต้นยานางนะครับพี่น้อง ครับยานางนะครับเพิ่นก็มีสรรพคุณดีๆและประโยชน์ดีๆนะครับมากเลยนะครับพี่น้องนะครับครับ ความนิยมนะครับในการดื่มน้ำยานางนะครับ ปัจจุบันนะครับนำมา สู่การนะครับอ้างอิงนะครับหรือสรรพคุณอย่างมากมายนะครับของน้ำใบยานางนะครับแต่อุดมไปด้วยนะครับวิตามินหลากหลายชนิดนะครับบ่ว่าสิเป็นแก้โรคเบาหวานนะครับโรคความดันสูงนะครับแล้วก็โรคเกาต์นะครับ โรคเชื้อราต่างๆนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ ผมดกดำนะครับแล้วก็ รักษานะครับโรคมะเร็งตับนะครับมะเร็งมดลูกนะครับแล้วก็มะเร็งปอดนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับอีกมากมายเลยนะครับพี่น้องนะครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับพี่น้องเพิ่นก็ยังให้พลังงานนะครับและสารอาหารมากมายนะครับ เมื่อเฮารับประทานนะครับใบยานางนะครับ บ่ว่าสิในส่วนของยอดอ่อนนะครับหรือนำใบมะขันน้ำนะครับเพื่อดื่ม แล้วก็เพื่อสุขภาพนะครับหรือใส่เป็นส่วนประกอบในอาหารต่างๆนะครับ อ่าสิทำให้ร่างกายได้รับพลังงานจากสารอาหารต่างๆนะครับมากมายนะครับโดยสิได้รับพลังงานสูงสุดนะครับถึงเก้าสิบห้ากิโลแคลอรี่นะครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีวิตามิน เอ นะครับแล้วก็วิตามิน บี หนึ่ง นะครับแล้วก็วิตามิน บี สอง นะครับแล้วก็ วิตามิน บี สาม นะครับแล้วก็วิตามิน ซี นะครับแล้วก็ธาตุแคลเซียมนะครับ ธาตุฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็ธาตุเหล็กนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับเบต้าแคโรทีนนะครับปริมาณค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งล้วนนะครับล้วนแล้วนะครับแต่ดี ดีต่อสุขภาพนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็เพิ่นยังมีฤทธิ์นะครับต่อต้านนะครับสารอนุมูลอิสระในร่างกายของเฮาพร้อมนะครับแล้วก็ซอยยับยั้งนะครับเซลล์มะเร็งต่างๆนะครับแล้วก็มะเร็งในท่อน้ำดีได้พร้อมนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ต้านเชื้อ ไข้มาลาเรียได้พร้อมนะครับพี่น้อง วิธีการนำเพิ่นมารับประทานนะครับส่วนประกอบในการทำอาหารนะครับ ใบยานางนะครับสามารถทานสดได้นะครับพี่น้องโดยนำยอดอ่อนนะครับมาทานนะครับเป็นผักข้างเคียงนะครับ กินกับอาหารต่างๆได้คือกันนะครับพี่น้องหรือสินำไปประกอบอาหารเช่นคั่นเอาน้ำนะครับจากใบนะครับถ้าเป็นแกงหน่อไม้นะครับหรือซุปหน่อไม้นะครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นแกงเห็ดนะครับอ่าเพราะว่าเพิ่นสิซอย ลดนะครับฤทธิ์กรดนะครับยูริกนะครับแล้วก็ซอยอ่าลดความขมนะครับในหน่อไม้ได้พร้อมนะครับพี่น้องนอกจากนี้นะครับก็ยังใส่แกงเห็ดนะครับหรือว่าต้มเปอะนะครับแกงขี้เหล็กนะครับหรือว่าแกงขนุนนะครับหรือลวกผักนะครับต่างๆนะครับแกงยอดหวายนะครับหรือแกงอีหลอกนะครับพี่น้องนะครับครับเพิ่นก็หลากหลายเมนูนะครับเพิ่นยังเป็น ยารักษาโรคนะครับได้ดีเยี่ยมนะครับพี่น้อง แก้ดับพิษร้อนนะครับถอนพิษไข้นะครับในภาคอีสานนะครับเพิ่นสินิยมกินกันนะครับพี่น้องหรือว่าเป็น ตุ่มนะครับเป็นผดพื้นคันนะครับแก้ไขมาลาเรียนะครับอ่าเพิ่นก็ซอยได้นะครับ แล้วก็แปรรูปนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายชนิดเลยพี่น้องนะครับที่เพิ่นนำสารสกัดนะครับจากยานางนะครับไปทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายเลยนะครับทุกวันนี้นะครับพี่น้องครับใบยานางนะครับบ่เพียงสิเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในอาหารนะครับบ่ว่าสิเป็นแกงหน่อไม้นะครับแกงเห็ดหรือแกงขี้เหล็กนะครับแกงต่างๆนะครับเพิ่นยังสามารถนะครับใส่ถอนพิษนะครับเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้พร้อมนะครับช่วยปกป้องนะครับโรคร้ายต่างๆนะครับที่สิเกิดขึ้นกับร่างกายของเฮานะครับ สำหรับผู้ใดนะครับที่คิดอยากทำเมนูที่ต้องใส่ใบยานางนะครับมาเป็นส่วนประกอบนะครับก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้องหรือไปลองหาซื้อ มาเฮ็ดกันเบิ่งนะครับพี่น้องนะครับหรือนำต้นของเพิ่นนะครับมาปลูกไว้ในบ้านนะครับเพื่อให้เฮาสามารถนะครับนำมาใส่ทำอาหารหรือต้ม คั้นเป็นน้ำดื่มนะครับได้ตลอด มื้อนะครับหรือ ตลอดในชีวิตประจำวันของเฮาได้พร้อมนะครับ สิทำอาหารให้ได้อร่อยนะครับสำหรับน้ำคั้นจากใบยานางนะครับเพิ่นสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลากหลายเมนูนะครับพี่น้องแล้วเพิ่นยังมีสารนะครับที่ดีต่อร่างกายนะครับหรือสุขภาพของเฮาแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับ ครับนี่ก็คือคุณประโยชน์และสรรพคุณดีๆนะครับของต้นย่านางเนาะพี่น้องนะครับครับฮักกะไลถึกใจกะแชร์คนลาไพ่ Channel ด้วยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ่ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้คนล่าไพ่ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ